บ่นอะไรนักหนาวะ เป็นไรก็ไม่เคยจะบอก
ผมไม่เคยเข้าใจ ว่าการใส่ใจกับการดูแลมันต่างกันยังไง ที่ผ่านมาผมก็ดูแลทุกอย่างดีที่สุดแล้ว
คุณย่าครับ ผมซื้อโจ๊กมาฝากครับวางไว้บนโต๊ะนะครับ
อย่างน้อยก็ในความคิดของผม แล้ววันหนึ่ง ผมก็เข้าใจ
เฮ้ยมันเสียไหมตอนนี้วะ เพิ่งพาไม่เคยได้เลยอะ
โอ้รถเก่าแม่งเกะกะว่ะ
มาช้าอีกแล้วนะพีท แนนรอตั้งนานอ่ะสนใจแนนบ้างปะเนี่ย
ก็รถมันเสียรถมันเก่าแล้วด้วยอ่ะเข้าใจกันหน่อยดี
ก็รถมันเก่าแล้วอ่ะพีทก็ใส่ใจมันบ้างดิ
เราก็ดูแลมันนะแนนเราก็ล้างรถ เช็ดมันตลอดเติมน้ำมันตลอดนะ
แต่แค่ดูแลกับใส่ใจอ่ะมันต่างกันนะพีท
<laughs> แอร์ร้อนนะ
อย่าเปลี่ยนเรื่อง
Such a feeling's coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream.
โจ๊กหมูธรรมดาครับ เออว่าไงน้องพลอย
พี่พีทตอนนี้พี่พีทอยู่ไหนคะพี่พีทรีบมาที่สวนดอกเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ฮัลโหลน้องพลอยใจเย็นๆนะค่อยๆพูด
คุณย่าพี่พีท เมื่อกี้คุณย่าล้มหัวฟาดพื้นค่ะ อาการหนักมาก ตอนนี้หนูกับคุณพ่อกำลังพาคุณย่าไปที่สวนดอกนะคะ
ฮะ คุณย่าเหรอเดี๋ยวพี่จะรีบไปให้เร็วที่สุดเลยฝากคุณย่าด้วยนะน้องพลอย
ติดวะ เฮ้ยติดดิ โถ่ย ผมว่านะ คนเราสมัยนี้ก็แปลก สนใจวุ่นวายแต่กับเรื่องอื่นๆ จนบางที ก็ลืมใส่ใจคนใกล้ตัว ชอบคิดว่าตัวเองดูแลดีพออยู่แล้ว พอรู้ตัวอีกที มันก็อาจจะสายเกินไปแล้ว แต่ ผมยังโชคดี คุณย่าครับคุณย่ากับข้าวเสร็จแล้วครับมากินข้าวกันแล้ว